พิษรักรอยอดีต EP 1 สาวน้อยผู้มองโลกในแง่ดี ตัดสินใจแต่งงานกับเฟย โดยไม่รู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนการของนิสา สาวสวยที่ผิงรับมาให้ทำงานในร้าน เพราะสงสาร แต่นิสาคืองูพิษที่ไม่คิดจะตอบแทนคนที่มีบุญคุณ และพร้อมหักหลังทุกคนเพื่อตัวเอง นิสาเห็นว่าผิงฐานะร่ำรวย จึงส่งเฟยชู้รักของตนเอง ใช้เสน่ห์ล่อลวงผิง ให้หลงรักจนยอมแต่งงานด้วย แต่ชีวิตแต่งงานเพิ่งจะเริ่มต้นได้ไม่นานก็เกิดความวุ่นวายภายในบ้าน ทำให้โช เพื่อนสนิทที่โตมาด้วยกัน อดเป็นห่วงผิงไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามชมละคร พิษรักรอยอดีต วันจันทร์ เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31